วัสดีครับ แฟนๆที่เห็นผมไลฟ์สดผมได้ขึ้น IP ของเซิร์ฟแม่ครับผมไว้ให้แล้วนะ สามารถเข้ามาได้ได้เปิด 24 ชั่วโมง นี่นะ ผมถึงมาวันนี้มาไลฟ์สดให้คนดูว่า คนที่เข้ามาปุ๊บได้ IP ใช่ไหม IP มันจะเป็น IP ตามนี้เนาะ แค่คนดูกด copy IP มาให้หมดนะ แล้วก็ประมาณนี้ นี่ คือ copy แล้วก็ทับทับ M M M เนี่ยให้หมดทุกอย่าง แล้วคนดูก็จะได้เด้งเข้ามาหน้าก็จะเป็นแบบนี้ส่วนผมไม่นี่ไง ทำไอ้นี่อยู่ เซิร์ฟเวอร์แต่ผมไม่ได้ทำอะไรมาก แค่ผมทดสอบระบบเซิร์ฟ ใครเข้ามาเล่นได้น่าจะ 24 ชั่วโมง เซิร์ฟไม่ปิดน่าจะเล่นได้ประมาณ ทั้งคืนเลยใครจะเล่น 24 ชั่วโมงสามารถเล่นได้ เซิร์ฟไม่ปิดน่าจะเล่นได้ประมาณ เล่นได้น่าจะประมาณทั้งคืน ผมเก็บของก่อนวันนี้ผมจะเดินทางออกจากบ้านหลังนี้ ผมเอาของไปให้หมดทุบไปให้หมด ส่วนใครอยากเล่น เข้าลิงก์ที่ผมขึ้นไปเลยนะครับ สามารถกดเข้าไปเล่นได้แต่ให้ระวังโปรหน่อยนะอย่ามาลงเซิร์ฟผมแบบนี้นะ ผมเปิดทั้งวันทั้งคืนนะไม่มีเวลาปิดนะ นอกจากผมจะประกาศว่า รีเซิร์ฟ ผมก็ถึงจะคนดูถึงจะรู้ว่าผมรีเซิร์ฟผมจะมีเวลารีเซิร์ฟ 2-4 วัน ใครที่สนใจได้ไหมครับเข้ามาได้เลยกดเข้ามาได้เลยไม่ต้องมี Discord ไม่ต้องมีอะไร แค่กดดูกดใส่ IP แล้วก็ทำไปนิดๆหน่อยๆก็ใส่ IP ตามที่ผมให้ใส่ไปกัน แล้วก็กดเข้ามาจุดๆมันก็จะเด้งมาที่เซิร์ฟผมมันก็จะเป็นรูปผมนี่มีคนดูไม่เชื่อ นี่ พอคนดูใส่ปุ๊บใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยปรับตรงนี้เป็น1,000 คนให้คนเข้ามาเต็มเซิร์ฟก่อน เวอร์ชันนี่127 จุดนี่ชั่นใหม่นะจำไว้ผมเปิดเซิร์ฟเวอร์ชันนี้นะ นี่นะครับเวอร์ชันเซิร์ฟ ผมจะนี่จดไว้เลย 12.1.7 นี่เวอร์ชันเซิร์ฟเข้าได้ ID เถื่อน ID แท้เข้าได้หมดทุก ID เฮ้ย หายที่นอนหายโอ้บัตร สามารถID แท้ ID เถื่อนเข้าได้แต่ผมขออย่างเดียว ถ้าเข้ามาโกในเซิร์ฟผมเตะนั่นแหละเอ้ยผมเซ็นไม่ได้ แต่ผมขอเลยถ้าคนเข้ามามันจะเด้งตรงนี้ว่ามีคนเข้ามา แต่ถ้าวันไหนผมอยู่ ผมก็จะชวนคนดูไปทำเหมืองด้วยกัน ไปนี่ด้วยกันแต่ส่วนมากผมอยากให้เข้า Discord เพราะว่า คุยกันใน Discord มันจะได้ง่ายๆไงแต่ประเด็นคือผม ยังไม่ได้ใส่ลิงก์ Discord ก็เลยยังไม่อยาก ก็ดูนี่มา ผมก็เลย ส่วนมากผมไม่อยากไอ้นี่มากปุ๊บ เราไปทางนู้นปุ๊บมันเหมือนผมจะไปเจอหมู่บ้านแล้ว เมื่อวานวันที่ผมเปิดเซิร์ฟผมเพิ่ง test ระบบเปิดวันนี้วันแรกนะครับ1 วัน ส่วนเซิร์ฟ FiveM มันเปิดไม่ได้ทั้งคืนเลยดิคุณดู ถ้าเกิด เซิร์ฟเวอร์ FiveM เปิดได้ทั้งคืนคืนนี้ ผมก็จะ หรือคนดูจะเข้า Discord อีกเพื่อไปมาดูว่าผมเล่นทุกวันไหม ผมจะเล่นทุกวันถ้าผมต้องลงแรงหรือ ไม่ใช่หรือว่าผมต้อง stream เกมผมก็จะมาเล่น Minecraft ส่วนมากแต่ FiveM ผมก็ยังจะผมไปเล่นอยู่ แต่ส่วนมากผมจะเล่น FiveM เอ้ยผมจะส่วนมากผมจะเล่น เกม Minecraft มหาปลัย เพราะผมวางแผนไว้ว่าอนาคตผมจะ ทำเซิร์ฟ Minecraft เปิดทั้งวันทั้งคืนเนี่ยได้ขอทดสอบระบบ 2-3 วันนี้ แล้วหลังจากนั้นผมก็จะปิดนะผมก็จะยังไม่ให้คนเข้าผมขอ test เรื่องไอ้นี่นะแต่ถ้า ส่วนมากถ้าผมเปิดจริงอ่ะผมจะให้เข้าผ่าน Discord ก่อนรับยศ แต่ตอนนี้ที่ผมเปิดแบบนี้ผมเปิด beta closed beta ประมาณ30 วัน เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30 แล้วหลังจากนั้นผมก็จะปิดก่อนชั่วคราวเพื่อ ทำระบบทำอะไรตอนนี้ใครจะเข้าก็เข้าได้นะก่อนที่ เปิดจริงแล้วผมจะตั้งค่าระบบใหม่ทำใหม่พวก whitelist add whitelist พวกอะไรประมาณนี้มาทำเป็นโค้ด beta นะตอนนี้เป็นโค้ดทดสอบอยู่นะ เป็นไอ้นี่ผมดูเป็น อู้ ขโมยของดีกว่า เป็นที่ผมเปิดวันนี้ผมเปิดโค้ด beta แค่ ประมาณ30วัน แต่ถ้าหลัง30วันเป็นต้นไป อาจจะปิดหรือเปล่าไงลองปิดสิ ผมก็อยากเปิดทั้งวันทั้งคืนนะ ก็เปิดแล้วเนี่ยเริ่มไปแล้ว หมายถึงว่าโคเบต้าผมอยากเปิดให้คนดูไม่ต้องสอบก็โคเบต้าเนี่ยไม่ได้สอบ แต่ถ้าเป็นพวก ไม่โคเบต้าอย่างเนี้ยมันก็ต้องสอบผมเปิดจริงน่าจะปี2569หรือ20ประมาณปี20ไปละ ได้ของแล้วไปแล้วไปตามทาง ของกูแล้วกูจะไปทำทางของตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้า ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เป็นทาง หรือถ้าคนดูที่เป็นลูกของลุงเอชวนลุงเอมาเล่นประเทศผมก็ได้นะผมจะแปะลิงก์ให้ลุงเอจะลองดูว่าลุงเอทำอะไรอยู่ ช่องลุงเอ ลุงเอ ลุงเอเขาไม่ได้ stream เกมมือแพ้ไหมครับ ไหมครับผมจะเชิญเขาเข้ามาเป็นเพื่อนผมในเซิร์ฟเราไม่รู้จักกันหรอกก็นะคือเหมือน เขาไม่ นี่ ส่วนสนับสนุน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TrueMoney ไว้ก็ไม่กล้าลิงก์กลัวบอกใครอยากได้ลิงก์ TrueMoney โอน donate ให้ผมสัก20 บาท 10 บาท 20 บาทก็ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้แบบเงียบๆนะครับอย่าให้ใครเห็นนะ จะแค่เป็นลบ โพสต์ออกไปถาวร คือเรียกสั้นว่า ผมจะให้ลิงก์ donate ไว้ ดูมวยเอาดิ จะมา stream ด้วยใช่ไหม ถามก่อนว่าอยู่บ้านไหม ถ้าไม่อยู่บ้านไม่เป็นไร แล้วมันตอบมา มวยหรือเปล่ามวย ชื่อ โอ้โห ไอ้เงี้ย มันเปิดทั้งคืนนะครับส่วนใครอยากเล่นโค้ด beta ก่อนนะเป็นโค้ดที่ ใครจะเล่นโค้ด beta ก่อนนะครับคุณดู ยังไม่เปิดอย่างถาวรถ้าผมเปิดอย่างถาวรเมื่อไหร่เธอ จะไม่ใช่โค้ด beta ตลอดก็ต้องไปเสาร์อาทิตย์ ผมก็ต้องเป็นคนถอดเองกับมือ ต้องคัดเข้าคัดออกเองถ้าใครที่เรียนก็จะโดน ผมไป บินออกจากประเทศบินไป สนับสนุนโดยการีน่าเกมพัตตามานี่หรือพรุ่งนี้ ผมจะ stream เกม RVD ก็ตามไป โอ้ยลืม ลงมาตัดต้นไม้เร็วดีกว่าเนาะ จะได้ ต้นไม้จะได้นี่ ถ้าผมไปทำตอนนี้มันคนดูจะเห็นว่าผมใช้พวกแอปอะไรเปิดเซิร์ฟใหม่ครับ ผมขี้เกียจอะไรนี่ ก็เลย ยังไม่บอกปิดคลับนะปิด บอลลีตลอดเนี่ยมีคนเข้ามาเหรอทำไมมันไม่เด้ง ยังไม่มี ผมมาวิธีอื่นมันก็จะตามมาสักเรื่องผมจะตั้งเลย โย่ แสดงว่า ติดตามในใจยังไม่หมดนะเนี่ย ถ้าติดตามไม่หมดก็คือต้องลงไลฟ์ก่อนเพราะขี้เกียจ ต้องคุยไลฟ์ นั้น EP นี้ ผมขอขอบคุณคนดูที่ เข้ามาชมไลฟ์ใครอยากเล่น กดเข้ามาได้เลย โค้ด beta โค้ด beta โค้ด beta ทดลองระบบ โค้ด beta 30 วัน ถ้าพอรับ30 วันไม่มีคนเข้ามาเล่นผมก็จะต้องขอ reset ใหม่กันนะต้องไปเปลี่ยนเรื่องระบบ โค้ด beta เป็นเปิดโค้ด beta สักวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณ คนดูที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกคน วันนี้ผมอานันท์ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย